สวัสดีครับ น้องเขตอกหักนะฮะ
แข็งจะคุยอะ สมาคมแม่บ้านแตก
เพราะว่าได้เที่ยวเหรอ
จะย้ายงานแล้วเสร็จ
เข็ดเกาส้นตีนอยู่เลยวะ
เนี่ยถ้าลงโกรธเลย
โอ๊ยปิดกล้องก่อนแล้วกัน
แต่เดี๋ยวจะลาออกแล้ว
ยุบเซ็นเซอร์ให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับวันนี้เรากำลังเดินทางไป ยังไม่เดิน
กี่โมงแล้ว
10 โมง
เรานัดกันกี่โมงวะ
9 โมงเดี๋ยวไปรับฟรี
กินข้าวอยู่พร้อมรับแรงกระแทก
พร้อมมากแต่ตอนนี้ลองท้องก่อนเดี๋ยวอยู่ไม่ยันวาง
ผมพร้อมนอนทุกครั้งผมมาคนเดียว
ตอนนี้เรากำลังมาทานข้าวเราถึงอ่างศิลาแล้วครับตอนนี้เราก็มาจากแก๊งเราก็คือฟิล์มทีมอันดู
เฮ้ยน้องคนนี้ไม่ต้องห่วงมันดูแลตัวเองได้
ตอนนี้ครบหมดแล้วเหลือนั่งรอ
ไปนู่นเลยก็ได้
โอเคตอนนี้เรา รอกุ้งกำลัง จ้างให้ย่างอยู่นะครับทริปเนี้ย เราจะเหมือนเดิมคือไม่ใช่พูลวิลล่าเราจะกินข้างหาดครับกินข้างหาดโดยที่จองครั้งนี้ดีกว่าครั้งที่แล้วคือจองที่พักไว้แล้ว
เราจะไปกับอาเซีย 10K
เฮ้ย
สัญญาจับมือได้อยู่ใช่ไหม ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมจับมือ3 คนเลยนะ
ก็สักขีพยานเยอะนะครั้งหน้าก็พูลวิลล่า
พูลวิลล่าต้องมีพูลหรือเปล่า
พูลวิลล่าต้องมีพูลคนนี้หายเลยโควิดอย่างเดียวเลย
เขาไปคอนเสิร์ตอยู่นะ
เฮ้ยที่นั่นไม่มีโควิด
โควิดไม่เข้าคอนเสิร์ต
ใช่เรามาเที่ยวทะเลหน้าฝนทั้งที่นี้เดือนพฤศจิกาแล้วอย่างร้อนเลยตอนนี้มันอบอ้าวก็ดูกันตอนกลางคืนมีให้ลุ้นตกตอนกลางคืนอีกมั้งเนี่ยฝนเนี่ยแล้วตอนกลางคืนเขาเอาร่มออกไปเนี่ย
เดี๋ยว6 โมงเขาเก็บแล้ว
เพื่อนอาร์มน่าจะยังไม่ตื่นนะบ่าย 2ไม่คาดหวัง
50 50
ความคิดอาจจะเปลี่ยนกลางคันก็ได้
ได้อะไรปลาเส้นแล้วก็ปลาหมึก
ต้องพาน้องซื้อแก้วเยติไม่ได้หรอกเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย เดี๋ยวมันไม่เข้มข้น
ก็มัวแต่เก็บไอ้เครื่องสำอางที่ขาดไม่ได้ไม่ได้นะไม่แต่งหน้าไม่ได้นะจะออกมาหน้าสดๆไม่ได้นะใช่ไหมเห็นไหมผู้หญิงเรามันต้อง
ผู้หญิงต้องสวย
ใช่มันต้องสวยแล้วพวกพี่เขตอ่ะ
เดี๋ยวเราไปตามล่าหาแก้วให้คุณน้องก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่ปักหลักกันไม่รู้เลยว่าไปอยู่ตรงไหน
ซื้อการด้วย
เราจะมาสัมภาษณ์น้องฟิล์มว่าเรื่องชีวิตความรักของน้องเป็นยังไงบ้างนายไม่คุยกับใครไม่ดีลกับใครเลยเหรอ
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีเลยทำไมอ่ะสาวที่จ็อบที่ไม่มีเราไม่จีบเลย
ไม่
ตอนนี้เราอยู่ ข้างชายหาดของบางแสนแล้วนะฮะตอนนี้เราก็จะมาจองโต๊ะแล้วบรรยากาศดีครับฝนตกพรำๆมีทั้งแดดมีทั้งฝนงงๆกันไปประเทศไทยฝนมาเลยก็คือเลือกตรงไหนก็เปียกอ่ะมันก็หยดหมดอ่ะสาวๆก็กลับมาแล้วผอมลงเยอะเลยอันนี้จาน ทิชชู่ทานตะวันนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับอันนี้เราใช้มาตั้งแต่02นี่ถ้วยน้ำจิ้มรักโลก
เข้าไปยังไง
ขนาดนั่งเก้าอี้ยังยากเลยนะชีวิตลำบากเหลือเกิน
โอ้ยลำบากนะชีวิตนะ
อันนี้เขาแต่งหน้าสวยนะ ตอนนี้ก็เท่าไหร่นะหมู50กว่า55จาก60
อะไร
จาก60ใช่ไหมเหลือ55
เออใช่เคล็ดลับคือไม่มีอะไรจะกิน
ขาหายไปข้างหนึ่ง
สวัสดีครับ พอไหมเนี่ย ดีใจดีใจดีใจที่ทุกคนมานั่นแหละ เอ้ามันขำอะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วไม่พูดดี
ก็ดีใจที่ทุกคนมาตอนนี้นอนดีกว่าขับรถมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวค่อยไปสนุกตอนกลางคืนดีกว่าสับสวินรัติการไอ้ตาจะนั่งไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ถ่ายตอนสวยๆนะอย่าทำไปเล่นไป
คือเคยมีก็คืออย่างเงี้ยแหละมันก็จะนั่งตรงไหนก็เปียกอ่ะเออมันก็หยดอ่ะเออมันชิลอะคนมันน้อยด้วย ตอนเนี้ยไม่น่าฝนดิช่วงพายุเข้าเนาะคนก็เลยน้อย ตอนนี้ก็ชิลๆไปครับแล้วค่อยไปเน้นตอนดึก
4 ทุ่มผมนอนนี่พี่ยุทธไฮไลท์ของวันนี้คนนี้ชีวิตก็ดีทุกวันนี้
หนูบอกว่าไม่มีใครแนะนำเลยอ่ะไม่รู้จักว่าใครคือใคร
นี่อ่ะนี่เบนซ์เป็นเพื่อนที่ทำงานแหละ แต่เดี๋ยวจะลาออกแล้วแค่นั้นแหละเนี่ยมันแล้วไม่รู้จะว่าไง
เป็นเพื่อนแล้ว
นี่คนนู้นพี่ไอ้
คนนี้ฉายาหัวเบน
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
ดูจำได้ไอ้ตอนเรามารอบนั้นที่มันมีลมอ่ะไอ้เนี้ยมาใส่ที่พี่เอพอดีเลยอ่ะใช่ไหมไอ้ที่อยู่ในคลิปอ่ะ
อันนี้ถ่ายอะไรวิดีโอ โอ้แล้วก็เก๊กตั้งนานเป็นเวลา4 โมงกว่า ตอนนี้เรามาครบองค์ประชุมแล้ว สมาคมพ่อบ้านแม่บ้านเนาะก็มีคนหนึงก็พ่อบ้านขาดแม่บ้านเออแม่บ้านหายไปไหนโอ้เลิกจ้างเฉย
อะไรอ่ะ
น่าสงสารเขานะสมาคมแม่บ้านแตกแตก
เออสมาคมแม่บ้านแตก
ไม่รู้ยังไงตื้นลึกหนาบางเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
มองไม่เขียนให้เมาเลย
เขาเปลี่ยนของผมไหมนะเท่ทรงกะลาไม่เอาแล้ว
ก็มากับพี่ไอ้วันนี้มากับพี่ไอ้
ยุดเซ็นเซอร์ให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่เคยตัดสักอัน
เจอกันอีก3 วัน
พี่จะสัมภาษณ์อาร์มเพื่อนรักหน่อยดิสัมภาษณ์อาร์มเพื่อนรัก
แน่นอนดึกๆก่อนเฮ้ยเขตมึงไปสัมภาษณ์มัน
ไม่เอาอะตอนเนี้ยนะสัมภาษณ์ว่าอะไรอะ
พี่เขต
จะบ้าไหมล่ะไอ้นี่ก็ซื้อ
นึก
มี
นึกเบา
เออ
หนึ่ง
ดึกๆก่อนค่อยถาม
หนึ่งพี่เขตสองพี่เขตสามพี่เขตสี่พี่เขต
พี่เขตทำไม
พี่เขตพี่เขตทำไมพี่เขต
เพราะอะไร
เพราะอะไรเขตยังไง
เขตเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ที่ไหนซ้อมคอเลยโอ้ยคอแห้งเดี๋ยวกอดคอกับเจ๊ปุ๋ยร้องไห้
กูอยากให้เห็นสภาพร้านเหล้าวันนั้นนั่งอย่างนี้เลย
นี่เหรอจำไม่ได้เลยนะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยถามเหี้ย อยู่ห้องพี่พี่เอมันเล่นเกมยังไงพี่เอพี่เออีก แม่หูจะหูหนวกมาแล้วปวดตับ
พูดเยอะแต่ปวดตับ
ถ่ายคนอื่นก่อนยังมันคิดคำคมไม่ออกเลย ยังคิดคำคมแดดออกไม่ออกเลย
คำคมเหรอไม่หล่อไม่ล่ำแต่กำไม่รอบ
พี่เอาที่มันมีสาระหน่อยดิ
อายเขาไหมเนี่ยให้กูเล่นอะไรเนี่ยมันต้องรอจังหวะใช่ไหมล่ะ
จังหวะนี้ก็เท่แล้ว
จังหวะนี้ไม่ได้ก็ขอให้มันออกจากงานเอ้ยได้งานที่ดีเฮ้ยไปอยู่จ็อบเหรอ
แล้วจะพูดเสียงดังทำไมเนี่ย
พี่ยุทธลงอ่ะ
แล้วพี่จะพูดเสียงดังทำไมเนี่ย
พี่จะย้ายงานเหรอเขต
เปลี่ยนชุดใหม่แล้วรู้สึกว่าชุดอันเก่าอ่ะมันไม่ถนัดสวยได้แป๊บเดียว
มันจกน้ำแข็งยาก
แต่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้กึ่มนึงอีกนิดเดียวก็จะสนิทกันแล้วชนแก้วค่ะ
พูดไทยด้วยนะพูดไทยด้วย
ชนแก้วเนี่ยเห็นไหมเขารู้จักภาษาอีสาน
ฟังรู้เรื่องครับสวยสวยสวยทุกคนเลย
คือตอนนี้ก็อยู่5 โมงกว่าแล้วนะเรามาดื่มตั้งแต่กี่โมงแล้วพี่บ่าย 3บ่าย 3บ่าย 3แล้วตอนนี้ก็ใช่ปกติเราเริ่มเร็วกว่านี้นะแต่วันนี้เริ่มช้าหน่อยเอาแบบชิวๆเนาะแล้วไม่เดือดเหมือนแต่ก่อนเลยใช่ไหมวันนี้คงไม่มีใครสร้างอภินิหารอะไรใช่ไหมตอนนี้ก็
จะจับหอย
5:20อาทิตย์กำลังตกเลยตอนนี้
จำได้เพราะดูคลิปนั่นแหละ
แดดแรงแดดแรงลองดูสวยนะ
เหมือนกัน
สวยช่วงนี้ก็ช่วง cool down เนาะดื่มกินไปก่อนแล้วก็นั่งคุยหูซ้ายจะหนวกอยู่แล้ว พูดไม่เยอะ
ไม่พูดแล้ว
นี่ถ้าซ้อนมอเตอร์ไซค์นะโอ้โหใช่เลย
นี่ไงก็ซื้อมาทั้งคู่ไงเนี่ยปุ๋ยเอาสีแดงหนูเอาสีเหลือง
ก็เป็นวันทั่วไปเรามาพบปะเพื่อนๆเฉย
เมื่อกี้มันก็เขินกล้องด้วยวันนี้ก็พอแค่นี้ครับคนนี้นะครับคนนี้ชื่อตาอ่ะอันนี้ก็จะเป็นชื่อเตยชื่อเตยเป็นแฟนตานี่คบกันมา300 กว่าปี
จริงเหรอ
อันนี้ไม่ออกนะ
test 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 ไอเขตอกหักครับสวัสดีครับน้องเขตอกหักนะฮะ
สัมภาษณ์คุณเขตหน่อยว่าตอนนี้มีความรู้สึกยังไงครับกับการมาเที่ยว
อ๋อก็รู้สึกดีมาเจอเพื่อนๆญาติมิตรสนิทกัน
มากี่คนครับวันนี้
ไม่รู้อ่ะขี้เกียจนับ
แล้ววันนี้มากับใครบ้างครับมากับใครตัวเอง
ขาดใครขาดไม่ขาดใครดีกว่า
ไม่ขาดใครแต่มากับใครวันนี้
มากับพี่ไง
เราสามารถไปกดติดตามที่ช่องไหนได้บอกก่อนจัดจบคลิป EP 1
เราไม่อยากให้ใครดูหรอกมั้ยเราดู
ไม่อยากให้ใครดูแล้วก็ลงจังเลย
ไม่ก็
ชุดจังเลยแล้วก็มีหน้ากูเต็มๆเลยตอนกู
เก็บเป็นภาพความทรงจำไง
แข่ง
เบนซ์รับให้หน่อยดิเข็ดเกาส้นตีนอยู่เลยวะเดี๋ยวเขาจะถือเอาวันนี้
มึงเกาส้นตีนข้างซ้ายจบข้างขวา
มือไปจับหางมาบ่นี่ผอมแล้วหล่อนะเนี่ยวันหลังอ่ะตัดทรงผมนี้ตั้งนานแล้วควรตัดตั้งนานแล้วตรงเนี้ย
อีกคนนึงเขาบอกว่าตัดทรงผมนี้ไม่ดีเลย
เขาว่าน่าเหี้ยเหรอไอ้เหี้ย
เขาบอกน่าเหี้ยซะเลย
โอ้ยน่าสงสารน่ะชนแก้ว
หาเฟซพอไม่เจอเฟซ
ชนแก้วมาชนแก้วมาน่าสงสารหมดแก้ว
หมดจริงเปล่าเอ้ยก็หมดพร้อมกันนี่แหละ
โอ้เนี่ยเป็นห่วงมาก
หมดแก้วหมดแก้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยพวกจะร้องไห้กูจะร้องไห้
ตอนแรกจะชวนไอ้ปอนะตอนแรกจะไปไลฟ์ปอมานะกลัวมึงโกรธกู
คิดถึงเพื่อนปอไหมเนี่ย
คิดถึงมากเลยไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ
โอ้มี FC ไหม FC
จับมือไหม
โอ้มีเพื่อนที่สวย
เยอะ
มีไหม
เยอะ
พี่สัมภาษณ์พี่ไอ้ไหม
สวัสดีครับผมนายอิทธิพลพัฒนาคุณเกียรติชื่อเล่นชื่อไอครับผมไม่ได้ชวนพี่ยุทธชวนนะเอาพี่ยุทธชวนก่อนจริงๆถามเกียรติได้เลย
เขาอยากมากับพี่ไง
ถ้าอย่างนี้สัมภาษณ์เกียรติเถอะ
พี่ตัวจี๊ด
ผมก็แค่หล่อแค่นั้นแหละ
คนเกิดมามันหล่อใช่
เออจริงมันก็ทำใจยากนะ
คือไม่ตั้งใจเกิดมาหรอกแต่เสือกหล่อด้วยนะ
ไม่เชื่อไหม
ไอ้ไม่ตั้งใจเกิดมาหรอกคืออะไรวะ
ตอนเดินไปเยี่ยมอ่ะกำลังอารมณ์ดีเลยแกเดินโทรศัพท์ไปอ่ะ อารมณ์เสีย
อ้าว
พอถามมากาฟิวโทรมา
อ้าว
จริงไหมจริงไหมจริงไหม
สงสัยจริง
จังหวะตะกี้ช็อตถือว่าสวยไหมสวยไหมไม่จริงไม่จริง พี่ก็ไปพูดแค่เดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิด
ไม่เขาโทรมามันไม่เห็นชวนเข้ามาด้วย
ไอ้โจโทรมาเพื่อนผมไอ้มึงอยู่ไหนผมว่ากูอยู่บางแสนมีอะไรพอดีกูคิดถึงมึงจะพาไปกินหมูท้า
สงสัยจริงมึงเชื่อไหม
โจ
มึงเชื่อไหม
ผมก็แบบนี่เหี้ยไม่อยากกินเนี่ยมันก็เลยขึ้นหงุดหงิด
ดูหน้าดิเชื่อไหม
มันก็เลยทำเหมือนหงุดหงิด
คนมันหล่อไง
ไอ้ผมก็อารมณ์ดีของผมแหละ
เขาโทรมาทำไมวะเขาโทรมาจิกเหรอ
โอ๊ยปิดกล้องก่อนแล้วกัน
เสี่ยวกับเพื่อนต่างกันตรงไหนก็ต่างกันคำว่าเสี่ยวกับเพื่อนเพื่อน
เสี่ยวก็คือเสี่ยวเพื่อนก็คือเพื่อน
เฮ้ยเห็นบ่เสี่ยวก็เสี่ยว
เสี่ยวก็คือมีความสุข
อุ้ย
ไม่น่าเลย
ชาบูอ่ะนิสัยเหมือนหนูโอ้ยไม่ใช่หนูอ่ะนิสัยเหมือนชาบูใช่แล้วชาบูอ่ะมันอยากจะรู้อยากจะเห็นเนี่ยหนูเล่า10 รอบแล้วใช่ไหมคำว่าไอ้ข้างห้องเขาแบบเขาจะออกมาคุยกันอยู่ข้างห้องแล้วชาบูอ่ะมันจะไปดูนกใช่ไหมแล้วมันก็แบบมองไปเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่นั้นน่ะจนเขาต้องได้ยินเสียงอ่ะเขาอ่ะต้องมาตอบโต้กับมันน่ะแล้วหนูก็เลยอุ้มชาบูเข้ามาในห้องกลัวเขาจะเอาไปฟ้องเจ้าของหอไม่งั้นคือได้ออกทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะอยู่หอนั้นไม่ได้เลยนะ
เป็นโรคซึมเหล้าขาดเราแล้วมันสิเหงา
แล้วรีบมา
เฮียไม่หาซะด้วย
การเป็นไง
เฮียไม่หาซะด้วย
เป็นซึมเหล้า
ไม่ได้ดึงค่ะมันตึงเองน้องสาวยังได้อยู่ค่ะ
ปวดหัวอยู่ดีปวดหัว
แบบว่าแอลกอฮอล์ไม่ถึง
เอาไอ้พารามาเนี่ยกระดกเลย
เฮ้ยพารากระดกได้เหรอพาราขวดสีเขียวๆอะนะ
ไม่ถ้าหนูกินแล้วชักอะพี่เตะน้ำด้วย
อันนี้คนในใจใช่ไหม
รักนั่นแหละ ใจร้าย
เติม
สาวเสื้อเหลืองนี่มันแซ่บจริงๆนะ
เพิ่งซื้อมาด้วย
ปากแซ่บ
กี่โมงแล้ว อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
คนชอบแก่
4 ทุ่มกว่าไม่ดึกไม่ดึกวันนี้ไม่ดึกครับ4 ทุ่มกว่าเนาะคือตอนนี้เราก็แค่นี้กลุ่มหนึ่งก็อยู่หาดวอนผมไม่รู้ว่าหาดวอนเป็นยังไงไม่เคยไปอ่ะไม่รู้ว่าเราต้องมีศาสตร์ไปหรือเปล่าหรือยังไงศาสตร์คือเสื่อคือไม่รู้ว่าเราต้องไปนั่งหลังแข็งอยู่แถวนั้นหรือเปล่าหรือเขามีเก้าอี้ใครเคยไปหาดวอนมั้งโต๊ะ เขามีโต๊ะแต่เก้าอี้ไม่รู้นะเก้าอี้ไม่รู้นะแต่มีโต๊ะ
พี่พีบอกอย่าไปเลยคนมันเยอะ
คนเยอะพี่ชอบแต่ตรงนี้ก็ชิลมากเลยนะตอนนี้มีเหลือเราแค่โต๊ะเดียวเนาะโต๊ะนี้1 2 3เฮ้ยมันนะ3 2 1 Ford Raptor ก็คือตอนนี้เราอยู่หาดบางแสนเนาะวันนี้เรามานะตั้งแต่มาฝนตกทั้งวันนะแต่ดีตอนคืนนี้มันไม่ตกเลยคือเราก็อยู่แบบที่เดิมนะ ก็คือเซตเดิมเลยจะ5 ทุ่มละชิวๆนะคืนนี้ก็เรื่อยๆวันนี้ไม่ได้แบบลื่นเริงขนาดนั้นนะเหมือนครั้งที่แล้วนะ
เรื่อยๆ
เรื่อย
วันนี้ป๊อกไม่เมาไม่แปลงร่างไงวันนั้นอ่ะวันรอบที่มาแปลงร่าง
ก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆนะแล้วพี่ยุทธเป็นไงบ้าง
โอเค เมื่อกี้ไปกินโรตีโตเกียวได้อยู่ทีนี้ก็อยู่กันยาววันนี้เดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์ที่เขตรอบดึก
ป้าเขาขายโตเกียวไปสั่งอะไรนะ
สั่งโรตี
สั่งโรตี
กับป้าเห็นหมุนหมุนหมุนอยู่
โอเคตอนนี้เรา 1:07 ก็คือตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมเลยคือเรายังไม่ได้ไปไหนหรอกก็เหมือนคลิปเดิมๆเนาะของเราก็คือกินที่เดิมก็คือยาวที่เดิมแล้วตอนนี้คือหาดวอนเรายังไม่ไปเพราะว่าตอนนี้เบียร์ยังเหลือเต็มไปหมดเลยก็ตอนนี้มีแบ่งทั้งสองทีมเนาะที่เราเห็นมีอยู่หาดวอนแล้วก็บางแสนที่มีที่นั่งเนาะหาดวอนก็มีเสื่อสบายตาตุ่มกูแตกหมดไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าลงโกดเลยเนี่ยโกดเลยถ้าลงโกดเลยอยู่ที่พี่อยู่ที่เขตอยู่ที่ฟิล์ม
ชั้น5ก่อนเลยป่ะ มัน5ทุ่มเลย
เอ้าเป็นไงบ้างมึงพูดกับกล้องไงที
โอ๊ยทำไมสั่งจังวะ อุ้ย เอ็นตด
ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
แต่ยังไงต้องของฉาก เอาฟิล์มออกมาดมต้น
ไม่ของค้างแหละ อะไร
ภาพคนเหี้ย เหี้ยมาก ว่ามันอยู่หรอก หนักที่ฝ่าย คือ
ตีเหี้ยแล้ว
ตี 5:30
เฮ้ยไอเราก็วางแผนไว้ไง อีกห้องนึงอยู่203นะพี่ ผมขอโทษนะอีกห้องนึงอยู่ชั้น2อีกห้องนึงอยู่ชั้น2ผมเปิดดูไปแล้วเป็นเรียงคู่ เดี๋ยวผมไปนอนกับพี่ไอ้กันแหละเปิดห้องไปดูมาแล้วแม่งเนี่ยหลับแล้ว
ไง
ไม่คือเรานั่งกินตรงนี้ใช่ไหม
นายหนุ่มไงหนุ่มไง
เฉยต้องถามตัวเองเป็นยังไงแล้วน้องคงค่ะดีได้อ่ะของต่อได้ยาวๆเลย ไม่ไหวแล้ว
เขตมึงต้องสู้ต่อไอเอนะมันหาเพื่อนกินต่อเลย
แล้วพี่อ่ะ
พี่ก็อาจจะเป็นกรรมการ
โอ้ยออนแอร์
เดี๋ยวแต่วันนี้แบบแค่เพื่อนอาไม่ทำเรื่องใช่ไหมเพื่อนอาแบบใจเย็นจัดเลย
แล้วหนูก็ไม่ได้ร่วมแบบ
มือนี้ไม่ได้คนที่ใส่ดี
เอ้ยไม่ต้องมือไปจับอะไรมา
จับเองจับขำตะกี้เองไม่มีอะไร
เนี่ยออกแล้ว ทำเป็นเค
เนี่ยเขิน
มีแง้งมีแง้งอ่ะ
มันหนักแต่ว่า
ลงลิฟต์
นั่นเลยพี่ไม่ลงไม่มีล้มแล้วแต่ผมผิดพลาดครั้งเดียวเลย มองเส้น
บอกกันมันหนัก
มองเส้นทางก่อนเดิน จริงนอนอยู่ มันมืดแบบเปิดเข้าไปหลับหมดเลยพี่หมกล้องพี่มองเห็นนะมันหลับจริง
ไปเรากลับกันเถอะ
ห้องนู้นเอาไปแล้วเอาไปแล้ว เฮ้ยจะชิบหายได้ไงคนเรามันไม่มีความลับอยู่แล้วพี่ไม่กล้าอาบน้ำเลยเนี่ยกุญแจแล้วห้องเราไม่ได้เลย
นายอาบเลยก็ได้นะน้องไม่สวยหรอก
ยิ่งพูดยิ่งไม่กล้า
ถ้าผม อยู่คนอื่นผมคงจะ
เอา
พูดได้เต็มปากอยู่พี่เอ็มจะได้รับความไว้วางใจ
ไปเปิดไปเจอหำน้อยๆใช่ไหมเศร้าเลย
เอาไว้ให้ผู้หญิงก็พอ
เอ้ย เอาไม่มีใครเข้าแล้วห้องน้ำเนี่ย
จริงของแบบนี้ของหัวนี่จะให้ใครดูนะ
จริงนี่
พี่เป็นกรรมการดีกว่า
เห็นมันยังไงอาการทำไมพูดไม่ฟังไปเชื่อคนแรกที่มันไม่บรรลุนิติภาวะได้ไงวะไอเหตุการณ์ที่เขาพูดนี่คือไอคนแรกที่นายบอก
ก็ไม่รู้แต่แบบผมคิดว่ามันก็คือความสุขของผมกัน
อยู่ประมาณ ฮัลโหลฮัลโหล ตีสี่
เนี่ยตี 4จะตี 5แล้ว
ตอนนี้ตี 4:47เนาะคือตอนนี้เรากำลังจะพักกันแล้วแหละแต่แบบยังดื่มกันได้อยู่โอเคก็คือเราสองคนเนี่ยกำลังได้อยู่แต่ตากล้องนี่คือไม่ไหวแล้วก็คือแข็งแต่คุยแต่คอไม่แข็งไงแค่นั้นเอง ตอนนี้เราไปจบเดทริปก็คือตี 4:47เราไม่ค่อยได้อัปเดตเนาะเพราะวันนี้ก็ มีแยกกลุ่มไม่ทราบว่าหาดมอนมันโอเคขนาดไหนแต่คนอยู่หาดมอนก็คือนอน
นอนไปแล้ว
นอนไปแล้วก็คือคืนนี้ see you next see you next
next trip next trip
next trip โอเคเจอกันนะครับ